สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเก็บยอดบักขามไปใส่ต้มไก่ ยอดบักขามกำลังป่งพี่น้อง มาเก็บเอาไปใส่ต้มไก่ต้มอึ่ง ต้มปลา แล้วแต่ สิใส่นะจ๊ะ ฝนตก โอ้เสียงนกฮ้อง ยอดบักขามป่ง พี่น้องพ่อใหญ่อ้วนแบกบันไดมาล่ะ ได้กระป๋องอิหยังนั่น ฮะ
น้ำสมุนไพร
อ้าย อ้ายต้องถ่ายคลิปได้นี่
น้ำเก๊กฮวยสวัสดีครับ
โอ้ยพ่อใหญ่อ้วน ยอดกำลังงามเลยอ้วนเก็บเก็บ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวมันสิแก่ เดี๋ยวมันสิแก่แล้วมันสิ หากินยาก พี่น้อง ยอดบักขามป่งกำลัง ต้มไก่บ้านเนาะอ้ายเนาะ
มาเก็บกิน ป๊าด ไอ้อย่างนี้เหมาะเนี่ยเนาะ
สิไปใส่ต้มอีหยัง
ใส่ต้มปลากระป๋องใส่ต้มปลาเค็มต้มปลาทูนึ่ง
<laughs> ว่ามันสิต้มไก่ต้มปลากระป๋องว่าซั่นแต่บอก
ต้มไก่
บอกพี่บอกน้องว่าจะเอาไปใส่ต้มไก่ต้มอึ่ง
ต้มไก่ก็มีเนาะไก่เขาก็มีอ่ะ
เด้อ
เออคนบอก
อิหยังก็ต้มอึ่ง ใส่ดู
เดี๋ยวเอิงได้มา
โอ้นกกระฮ้อง ฝนตกคราวเดียวเนาะโป่งยอดงามเนาะอ้ายเนาะ
อืม เอ๊ะก็แล้วคนหมู่นี้เขาบ่เก็บกินกันวะ เขากินอะไรอย่างกับพิซซ่าบ่
ว่าไป
ยอดมะขามงามแต๊ะงามว่าบ่เก็บเอาไปกินกันเนี่ย
เขายังบ่มีเมนูใส่มั้ง ไผสิไปคือเจ้าของเห็นอิหยังก็จอดเก็บ
ตายตายตาย
โอ้ยแบกบันไดมาอย่างดีต้นต่ำๆหนึ่ง
แต่ว่ามันน้อยเดี๋ยววันนี้โป่งแซวเลยเนาะ
เออมันโป่งเร็วเนาะคราวเดียวมันก็เฒ่าเนาะ พี่น้องมาเอาไปใส่ต้มไก่เด้อ
เหมาะได้เหมาะว่ะ
ผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกพ่อใหญ่อ้วนให้พ่อใหญ่อ้วนส่งไปให้ <laughs>
ต้มส้ม
สามมื้อมันก็เฒ่าแล้วนะอ้ายเนาะคราวเดียวเดี๋ยวมันเฒ่าเร็วมันโป่งแบบ แบบเร็วอ่ะ โอ้ยต้มใส่ไก่นี่สุดยอด ยอดงามๆ
เดี๋ยวจะให้ตองต้มกินนะ
ใบบักขามอ่อน
เออเก็บหยอดมะขามขึ้นแล้วนะเดี๋ยวก็ต้มไก่สูตรอีสานมาให้กินกับ
โอเค อันอันอยู่บ้านต้องเป็นได้หน่อยแล้วเอามายำยำใส่เกลือพริกกินได้อ้าย
ยำสปายกระป๋องกันแซ่บ
เด้ออู้ยอดงามแท้งามว่า
ๆอืม
พี่น้องมาเอาเด้อสะอ่อน
แต่ก็แปลกว่าเขาบ่เก็บกิน
สำหรับคลิปนี้พากินพาแอ่วกับพาพี่พาน้องมาเก็บยอดบักขามไปใส่ ต้มไก่ต้มอึ่งต้มปลา
แล้วก็ไปถ่ายบนมันเนื้อต้มไก่อะ
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะเสียงรถเสียงลา พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ